HarpHi TV
HarpHi TV โอ้มันเยลลี่ไข่ดาว
อะไรแกะอะไรกันฮะ
เฮ้
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่บอกว่าแม่เป็นคนซื้อมาแม่อยากดูจะให้ทำอันนี้ให้ดูทุกคนเนี่ยมันจะเป็น เยลลี่ fidget ใช่ไหม เนี่ยอย่างเงี้ยเลยนะมันจะเป็นตามภาพอย่างนี้เลย
โหมันมีอันนี้ด้วย
ไม่รู้ว่าจะทำสำเร็จไหมนะแล้วมันจะไหลมาเป็นแบบว่า fidget ได้อย่างเงี้ยหรือเปล่านะมาดูกันว่าใครจะทำสำเร็จนะระหว่างพี่ฮาร์ปกับเซฮายมาเขาให้อะไรเรามาบ้างมาดูกันระหว่างที่สองคนนี้กำลังแกะอุปกรณ์
จานแล้วก็
เขาก็ให้จานมาหนึ่งใบเหมือนเยลลี่ไข่ดาวเลยแต่ว่าจะได้เม็ดแบบเนี้ยมาซึ่งจะเอามาทำคล้ายๆกับ
ช้อน
fidget เนี่ยนะจะเป็นเม็ด เอ่อลูกอมช็อกโกแลตใช่ไหม
เร็วแล้วจะเทน้ำลงไปเนี่ย
อย่างนี้เลยนี่ของพี่ฮาร์ปเขารวดเร็วเขาแกะได้แล้วแต่ว่าน้องยังแกะไม่ได้เลยเอาเซฮายพี่ฮาร์ปช่วยเซฮายก่อน แต่ว่าดูทุกคนดูสังเกตอยู่ท้ายท้ายจานพลาสติกใสตัวนี้มันจะเป็นคล้ายๆ fidget หมุนอย่างนี้เลยนะ เพราะว่าเขาใส่กับตัวเยลลี่นี้มาเยลลี่นี้ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับ fidget เลยทุกคนแล้วเราจะหยอดเม็ดลงไปใน ในแต่ละช่องอย่างเงี้ยนะเม็ดสีๆอะนะมาดูกันว่ามันจะเป็น fidget ยังไงนะ
เกี่ยวมาให้
อ่าตาเซฮายตาเซฮายอย่าพึ่งนะเม็ดสีเอาไว้ใส่พร้อมกัน
ดูดน้ำอร่อยดี
ดูดน้ำออกเหรอ <laughs> เร็วๆเร็วๆรสอะไรรสอะไร รสลิ้นจี่ไหม
อืมแบบ
หรอ
ลิ้นจี่
ช่วยน้องหน่อยน้องเอาออกไม่ได้เลยพี่ฮับเอาออกได้แล้วเหรอระวังมันพังถ้ามันพังคือมันทำไม่สำเร็จเลยนะ ถ้าตัวเยลลี่พังอ่ะคือจะไม่สำเร็จเลย
ให้
ถ้าไม่ทำแบบนี้ล่ะ
เอ่อฟลิป
ไม่
ฟลิป
คว่ำเหรออ่ะคว่ำเลยเซฮาย นั่นแหละเขาเก่งอ่ะถอดพลาสติกออก ได้ยังเคาะเคาะ พี่ฮาร์ปอย่าทำของน้องพังนะ ร้องไห้เลยนะ ได้ไหม
เอา
เอาผิดด้านแล้ว ทำยังไงอ่ะ
เอา
โอ้ยเร็วๆอย่าทำของน้องพังทำดีๆมาดูของเซฮายก็ได้แล้วเป็นแบบเป็นแบบ fidget อย่างเงี้ยเหมือนกันเลยนะทุกคนนี่แล้วเราจะวางเม็ดไว้บน fidget แต่ละช่องนะทุกคนแล้วน้ำมันจะค่อยๆไหลไปรวมกันหรือเปล่ามาดูกันว่ามันจะเป็นตามภาพอย่างเงี้ยไหมนะมาดูภาพก่อนอย่างนี้เลยอย่างนี้นี่มาดูใครจะทำสำเร็จนะทุกคน
เฮ้ยมันต้องดูอย่างนี้ต้องไม่ต้องเลย
หืม อ๋อนี่ไงข้างหน้าเขาก็มีภาพให้ดูเนี่ย นี่อย่างเงี้ยเลยตามภาพอย่างนี้ นี่เลยนะอย่างนี้นะ
อ๋อต้องให้น้ำละลาย
หืมของเซฮายเหมือนกันไหมนี่ของเซฮายก็ต้องตามภาพนี้เลยนะอย่างนี้เลย
ต้องให้น้ำ
ไม่ใส่แล้ว
หืม มาเรามาลุ้นของ
อืมยังไม่
พี่ฮาร์ปช่วยน้องแกะเร็ว
ไม่
ช่วยหน่อยน้องแกะไม่ได้ ช่วยน้องหน่อย
เลยแป๊บ
เซฮายวางแต่ละช่องเลย
ระวังตรง
ทำไมไม่วางสลับสีทำไมเอาสีเดียววางข้างกัน
แม่ ต้องข้างกัน
อ๋อเหรอเอาแล้วแต่แล้วแต่
ถึงจะเหมือนกัน
เอาเร็วเร็ววางวางมาดูของเซฮายนะทุกคน
Can I one color? If you full, if you don't
No.
เดี๋ยวของน้องไม่พอเดี๋ยวให้น้องวางให้ครบก่อน
full. I will have
ครบยัง
blue. I will have blue. Just blue.
เอาให้พี่ฮาร์ปเร็ว
Back.
อืมต้องใช้จะใช้บู
ของพี่ฮาร์ปเป็นไหม เดี๋ยวมันจะค่อยๆละลายสีมันจะค่อยๆไหลใช่ไหมหรือยังไง
สีมันค่อยๆไหล
นะมาดูของพี่ฮาร์ป <laughs> ทุกคนมันเหมือน
In the middle. Let it have in the middle.
Pop It หรือยังอ๋อมันเหมือนทุกคนมันเหมือน
ไม่
fidget หรือยัง
แล้วอันนั้นใครกิน
มันเหมือนเค้ก
แล้วอันนั้นใครจะกิน เพราะทำครบแล้ว
มันเป็นช็อกโกแลตข้างในใช่ไหม
มากิน
อย่าพึ่งเลยมันไหลให้สีมันไหลก่อนสีกำลังไหลเห็นป่ะเห็นสีแดงของพี่ฮาร์ปป่ะ ไม่เซฮายก็ลองเลื่อนแบบพี่ฮาร์ปก็ได้ให้สีมันไหล ใช่เซฮายก็ลองเอาช้อนอ่ะเลื่อนแบบพี่ฮาร์ปก็ได้ อย่างเงี้ย ให้สีมันไหลมันจะได้ดูเหมือน fidget เสร็จแล้วเราจะ spinner แล้วนะใช่ไหมเราจะ
ได้ลอง
spinner ไหม fidget spinner fidget spinner เป็นยังไง
ทำไมไม่เป่าล่ะ
fidget spinner เป็นไหม
มากิน
ของเซฮายมันเหมือนเค้กมากกว่านะ
แล้วใช้เป่า
พี่ฮาร์ปลองเลื่อนสีให้น้องสิ
ไม่อะใช้เป่า
อ๋อเหรอ
ทำอะไรได้
อ๋อเอาดิเอาดิ
มั่ว
หืม
เห็นไหม
อะไร <laughs> เม็ดมันหลุดเหรอ
กิน เหมือนแล้ว
ของพี่ฮาร์ปเหมือนหรือยังทุกคน
เหมือนแล้ว กิน รอไม่ไหว
รอไม่ไหวแล้วเหรอจะกิน fidget spinner แล้วนะเอาเลย
เส้นจะให้ทำสีให้มันไหลๆนิดนึงก็ไม่เป็นไร
อ่ะไหนพี่ฮาร์ปจะกินยังไง
ไปเลย
รสเป็นเค้ก กินเข้าไป
หืม ของเซฮายเป็นไหมทุกคน โอ้โหเหมือนดอกไม้มากกว่านะเนี่ย ของเซฮายเหมือนดอกไม้เหมือนเยลลี่ดอกไม้มากกว่าอ่ะทุกคนดูของเซฮายเสร็จแล้วมาดูที่ห่อว่ามันเหมือนกันไหมนะอ่ะนี่ <laughs> มาดูหน้าตาที่ห่อคล้ายไหม อืมของเขาสีมันไหลหากันหมดเลยอ่ะ เอาของเซฮายไม่มีสีไหลเลย กินเหมือนกันอือหือ
หมด
โอ้ยเซฮายกินเม็ดหมดครั้งเดียวเลยอ่ะ
อืม
โห ทุกคนเซฮายกินเม็ดทั้งหมดภายในครั้งเดียวเลย
อ่ะดูนะครับ
โห ไหน
ป๊า
อุ้ยเขาจะกินหมดภายในครั้งเดียว โอ้โหเขาจะกินหมดภายในครั้งเดียว โอ้ ทุกคนดูนี่
สีดำ
เกลี้ยงเลยภายในไม่ถึง ไม่ถึงห้าวิ
เฮ้ยนะ
เออ
โอ้โห เซฮายไม่ต้องเลียนแบบพี่ฮาร์ปนะไม่ไหวอ่ะเราตัวเล็กเราตัวเล็ก กินไหมกินไหม โอ้
นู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 แมนดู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 
อะไรซดอะไรซดอะไรก่อน ฮะ เกลี้ยงเลยทุกคน พี่ฮาร์ป
ก่อนจะไปถ่ายวิวอันใหม่แล้ว
พี่ฮาร์ปทำอะไรโอ้โหเพอแป๊บเดียวเพอแป๊บเดียว
ทำอาหาร
อะไร
ทำอาหาร
อันนี้วุ้นจริงหรือวุ้นเล่น
เล่น
ฮะ
เล่นสลาม
เฮ้ยนี่มันสลามนี่
แม่ดู
หืม
ป๊อปปี้
อะไร คืออะไร
ป๊อปปี้
กระจกกระจกหมีเท็ดดี้เหรอ
ทำเอง
อ๋อน้องเขาจะทำเองอ่ะอิ่มกันแล้วใช่ไหมเนี่ยสรุปมันเป็นไหมสรุปมันเป็น fidget spinner ไหม พี่ฮาร์ปสรุปมันเป็น fidget spinner ให้เราไหมเนี่ย เป็นอยู่นะ เป็นอยู่นิดนึง
ไม่
โอ้โหไม่เป็นหรอแต่อร่อยนะโอเคไหม
สลามอยู่ไหน
โอเคอันนี้อันละเท่าไหร่แม่จำไม่ได้แล้วที่ซื้อมา
ละยี่สิบบาท
ฮะ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบใช่ไหมอันละยี่สิบบาทนะทุกคน
เล่นจำไม่ได้จำไม่รู้เหมือนกัน
รสชาติมันจะเป็นคล้ายๆพวกเยลลี่ไข่ดาวนะทุกคนแต่อันนี้มันจะเป็น fidget spinner นี่ อ่ะถ้าใครอยากกินแบบพี่ฮาร์ปกับเซฮายก็ไปตามซื้อได้เลยไปแล้วบ๊ายบาย
สลามอยู่ไหน
พี่ฮาร์ปไปแล้วค่ะบ๊ายบาย ว้ายอร่อยขนาดนั้นเลยเหรอไปแล้วนะเซฮายบ๊ายบาย
ตึงตึง
อย่าลืมกด subscribe
subscribe
อย่าลืมกด subscribe จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะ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 ๆ